ฮัลโหล พัสดุจากร้าน iChillshop นะครับ กล่องใหญ่มาก มาตรฐานสูงจริงๆ ข้างในก็ใส่บับเบิ้ลมาด้วย กันกระแทก อย่างรุนแรง ดูซะก่อน ไม่ธรรมดา ต้องบอกว่า ขอบคุณมากครับ เอาไปเช็ดกระจกได้ ก็ร้านเขาทำเป็นมืออาชีพดีนะครับ ก็มีสติ๊กเกอร์เป็นโลโก้ของเขาด้วย <coughs> มีอยู่ตัวหนึ่งสั่งไม่ทัน มีคนตัดหน้าไปแล้ว เสียดายจริงๆ Ducky One นะฮะ เป็นมือสองนะครับ ตอนนี้สินค้ามือสอง มาดูกันว่าอุปกรณ์ครบไหม คู่มือ ตัวคีย์บอร์ด ก็มีร่องรอย <coughs> นิดหน่อยนะฮะ ตามสภาพของสินค้ามือสองทั่วๆไป มีฝาครอบให้ มีบันเดิล สาย keycap แคปเสริมที่ดึงก็ครบนะฮะ อันนี้ทางร้านขายให้ราคา 1,650 รวมส่งนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ ที่ให้ราคามาไม่แพง เดี๋ยวต้องลองแกะเทสดูก่อนว่าใช้งานได้ปกติดีไหมโอเค แต่เรื่องรีวิว unbox ก็จบแล้วครับ บ๊ายบาย